ด้วยความห่วงใยจากทีมไก่ไก่กากาครับ แฟนอาร์เซนอลทุกคนช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยครับ อาจจะมีช่วงที่หนาวๆมา คราวนี้อาจจะร้อนๆบ้าง หลังจากเพิ่งแพ้แอสตันวิลล่ามา อาร์เซนอลนี่เหมือนพยากรณ์อากาศประเทศไทยนะ ช่วงลมหนาวมาเนี่ยก็หนาวกันจัง พอตอนนี้ครับเริ่มหนาวๆร้อนๆกลับสู่อุณหภูมิปกติ ถึงแม้จะหนาวเล็กๆจากการเป็นจ่าฝูงอยู่แต่แอสตันวิลล่าที่เพิ่งชนะมาไล่จี้เหลือเป็นรองจ่าฝูงตามแค่ สาม แต้ม และแมนซิตี้ที่แข่งน้อยกว่า ถ้าชนะซันเดอร์แลนด์ได้จะไล่จี้อาร์เซนอลเหลือแค่ สอง แต้ม แล้วเหมือนใครเขียนบทไม่รู้นะ คนที่หยุดยั้งอาร์เซนอลดันเป็นเด็กเก่าอาร์เซนอลสองคน กุนซืออย่างอูไนเอเมรี่อดีตโค้ชของอาร์เซนอลและผู้รักษาประตูเหนียวหนึบเลยเกมนี้เอมี่มาร์ติเนสนะนี่ก็อดีตประตูของอาร์เซนอลอาร์เซนอลโดนเปิดตั้งแต่ครึ่งแรกครับ เปิดข้ามมาแล้วเป็นแมตตี้แคชแบ็คขวาครับ สอดเข้ามาแล้ววางเท้าอย่างดีครับ ยิงอย่างแรงและแรงพอที่จะลอดขาของดาวิดลายาเซฟไม่อยู่ แล้วครึ่งหลังอาร์เตต้าแก้เกมครับ ส่งทั้งทอสซาแล้วก็เยเคเรสลงมา แล้วกลายเป็นว่าทอสซา super sub เลย เป็นซาก้าปาดเข้ามาแล้วบอลขุกขิกสกัดออกมาเข้าทางทอสซาตะบันด้วยขวาไม่เหลือตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง แล้วตลอดเกมผัดกันดีผัดกันแย่คนละช่วงนะโถมบุกแลกกันไปมาจนนาทีสุดท้ายนาทีบาปเลย กลายเป็นบอลของแอสตันวิลล่าเปิดมาแล้วซานโชเนี่ยได้บ่งตั้งเข้ามาตรงกลางกลายเป็นบอลคุกคิกจะฟาวไม่ฟาวอยู่ตรงนั้นสุดท้ายกลายเป็นบูเอนเดียตัวสำรองครับเพิ่งลงมาไม่นานเลย แล้วได้ซัดด้วยขวาเข้าไป คือบอลมันไม่หนีตัวมากแต่ว่ามันแรงพอที่จะทำให้รายาเซฟไม่อยู่ คือถ้าถามว่าอาร์เซนอลเกมนี้เล่นไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะวิลล่าเนี่ยแหละที่ดูเล่นดีกว่าครองบอลน้อยกว่าก็จริงแต่ว่า เอ็กซ์ จี เนี่ยมากกว่าโอกาสยิงถือว่าใกล้เคียงกันมาก แต่สิ่งที่น่าห่วงจริงๆของอาร์เซนอลครับคือเรื่องของอาการบาดเจ็บยิ่งในโปรแกรมที่แข่งถี่แบบนี้นะคู่เซนเตอร์นี่ไปคู่และตัวสำรองเนี่ยอย่างมอสเชล่าก็เจ็บไปคู่เซนเตอร์เกมนี้เนี่ยใช้ฮินคาปิเยนะตัวสำรองกับทิมเบอร์เนี่ยหุบเข้ามาเล่นตัวกลาง นั่นทำให้การขึ้นเกมหลาย ๆ จังหวะของอาร์เซนอลจากแดนหลังเนี่ยทั้งซูเบเมนดี้ทั้งเดคลันไรซ์นะต้องลงมาช่วยการขึ้นเกมเพราะว่ามันดูไม่เป็นธรรมชาติเท่าที่ควร ก็ถือว่ายินดีกับแฟนอาร์เซนอลด้วยแล้วกันนะ ที่บ่นหนาวๆกันมาตอนนี้ก็เริ่มจะต้องถอดแจ็คเก็ตถอดผ้าห่มกันแล้วนะ อุณหภูมิเริ่มกลับมาสู่โหมดปกติเรียบร้อยครับ ยินดีด้วย